กลับมาอีกครั้งกับการเอาชีวิตรอด 100 วัน ในโลกแห่ง Minecraft จะเป็นยังไง ไปดูกันครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อย่าช้าเลยไปชมกัน โอเคครับทุกคนกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ EP 100 วันของผมนะสำหรับตอนที่แล้วอ่ะผมทำอะไรแล้วอ่ะทุกคนผมก็ลืมแล้วอ่ะยังไงก็ฝากกลับไปดู EP ที่แล้วด้วยนะและสำหรับคลิปนี้นะครับผมคิดว่าจะทำรีโนเวทบ้านนะครับเพราะว่าพื้นบ้านตอนนี้ผมใช้เป็นหินหยาบและผมคิดว่าผมจะใช้หินที่กำลังเผาในตอนนี้มาสร้างแทนที่หินหยาบนะครับทุกคนในส่วนภารกิจของเราในวันนี้ก็คือเราจะทำรีโนเวทบ้านข้างๆให้สวยขึ้นนะทุกคนหลังจากนั้นเราก็ไปเอาหินที่เผาอยู่มาคราฟเป็นหินอีกชนิดหนึ่งเพื่อทำพื้นบ้านให้ดูสวยและน่าอยู่ขึ้นและหลังจากที่ปูหินเสร็จแล้วเราก็จะมาทำทางเดินที่สวนฟาร์มกันนะทุกคนซึ่งถ้าเราทำทางเดินเนี่ยทุกคนมันจะสะดวกในการเก็บเกี่ยวนะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเอาชีวิตรอดแบบชิลๆทุกคนผมคิดว่าผมจะไปหาแกะมาเพิ่มนะแต่มันคงไม่สำคัญแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้แกะเราเยอะมากๆแต่ผมจะใช้วิธีการผสมพันธุ์แทนนะทุกคนแต่ตอนนี้ผมมีน้องวัวแค่ตัวเดียวผมจะต้องไปหาคู่ของมันให้ด้วยนะทุกคนโอเคผมก็ตัดขนแกะเล่นๆไว้ก่อนตัดเสร็จแล้วเราก็ให้อาหารพวกมันเดี๋ยวรอเข้าโตก่อนนะแกะน้อยเดี๋ยวจะมาให้พวกนายอีก แต่ตอนนี้ผมก็มาเอาหินที่กำลังคราฟอยู่นะทุกคนเพื่อจะไปตกแต่งบ้านทุกคนเห็นพื้นด้านล่างนี่ใช่ไหมผมจะตกแต่งให้เป็นพื้นใหม่ทั้งหมดเลยนะ เข้าไปสำรวจในฟาร์มกันดีกว่านะทุกคนเข้ามาแล้วก็ตัดขนแกะกันต่อ นี่แหละครับกิจวัตรประจำวันของผมอ่ะผมจะตัดขนแกะเพื่อเอาไว้ทำสิ่งของในอนาคตได้นะทุกคน และเราก็กลับไปดูเตาเผาที่กำลังเผาหินอยู่เพื่อที่จะมาทำต่อโอเคได้หินมาแล้วเราก็ไปทำต่อกันดีกว่า ช่วงนี้ก็ดูการรีโนเวทบ้านของผมไปพลางๆนะครับทุกคน เพราะว่าน่าจะไม่มีอะไรมากในขั้นตอนนี้ทุกคน โอเคผมนึกขึ้นมาได้ว่ามีต้นไม้อยู่เอาไปปลูกในฟาร์มแกะกันดีกว่านะเผื่อจะให้แกะเนี่ยได้กินใบไม้ของมัน ฝนตกแล้วหนีเข้าบ้านก่อนละกันมาดูหินที่กำลังเผาอยู่ เผาก็ได้มาเยอะแล้ว ผมก็จะออกมาทำต่อนะทุกคนไม่รู้ว่าคืนนี้อาจจะเสร็จหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมก็ใส่หินไปก่อน ใน EP 100 วันของผมนะครับผมจะรีโนเวทบ้านของผมให้ดีที่สุดและหลังจากนั้นผมจะสอบถามเพื่อนๆว่าเต็ม 10 ทุกคนจะให้กี่คะแนนสำหรับบ้าน100 วันของผมนะ ซึ่งผมเป็นมือใหม่มากๆถือว่าใหม่สุดๆเลยละกันนะที่มาทำ EP เอาชีวิตรอด100 วันเนี่ยครับ อาจจะไม่สวยนะทุกคนแต่ผมตั้งใจทำนะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะทุกคน ผมจะพยายามทำ100 วันออกมาเรื่อยๆเลยพื้นด้านข้างบ้านของผมกำลังเสร็จแล้วนะทุกคน ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะ 80% ได้แล้วล่ะ แกะนี่ก็ร้องจังเลยร้องแบบนี้ก็ตัดขนก่อนแล้วกัน ตัดขนแกะเสร็จน่ะผมคิดว่าจะไปแต่งฟาร์มที่ปลูกข้าวกันก่อนนะทุกคนแล้วก็จะมาเพิ่มกล่องสมบัติที่จะไว้ของในบ้านอีกเพราะว่าตอนนี้ของมันเริ่มล้นแล้ว นี่ไงอาวุธที่ผมคราฟมาเห็นเยอะๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะผมใช้มันหมดแน่แต่ผมขอเซฟมันไว้ก่อน เราจำเป็นต้องย้ายที่นอนด้วยนะทุกคนตั้งเตียงตรงนี้แล้วกัน หินที่เราคราฟได้แล้วตอนนี้เราก็จะทำเป็นหินแบบนี้เลยนะทุกคน หินตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นหินนี้เหมือนกันนะทุกคน แถวนี้ฝนตกบ่อยมากเลยทุกคนผมไม่คิดว่ามันจะตกบ่อยขนาดนี้นะ แต่ดูเหมือนว่าวิวหน้าบ้านของผมเนี่ยมันรู้สึกสวยมันรู้สึกโล่งเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวไว้ผมรีโนเวทบ้านเสร็จนะผมจะออกไปตกปลาเล่นๆแถวนี้สักหน่อยละกัน แต่ตรงนี้มันเป็นพื้นดินอยู่เราจะใส่ทรายเพื่อปลูกอ้อยกันต่อนี่ไงบ้านของเราในช่วงกลางคืนดูเหมือนว่าแถวนี้อาจจะไม่ค่อยมีซอมบี้และพวก creeper เลยนะทุกคนโอเคตอนนี้ก็เดินสะดวกแล้วนะทางที่ไปฟาร์มของผมอ่ะไม่ได้พกอ้อยติดตัวมาเลยงั้นตัดตรงนี้ก่อนละกัน เช้าแล้วทุกคน วันนี้ผมจะทำอะไรดีนะ ขอมาเดินสำรวจแถวบ้านก่อนนะ นี่ไง เดินสะดวกมากเลยที่ฟาร์มอ่ะ ไปแต่งกิ่งไม้ในสวนก่อนนะทุกคน เดี๋ยวแกะมันจะอึดอัดเอา แถวนี้ยังไม่ทำเหรอ ผมขอทำต่อก่อนละกัน ต้องขออภัยด้วยนะ ที่คลิป100วันมันอาจจะช้าหน่อย เพราะผมมือใหม่ ผมต้องทำให้ออกมาดีที่สุดนะทุกคน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ นี้ผมคิดว่าจะทำท่าเรือยื่นออกไปนะทุกคน เพื่อจะได้จอดเรือของเราได้ ยื่นออกมาแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะทุกคน โอ้ ตอนเช้าเนี่ยมันสวยมากๆเลยวิวตรงนี้ และข้าวของเราก็กำลังโตด้วย ในอนาคตนะผมคิดว่าผมจะขยายฟาร์มต่ออีกนะทุกคน แต่ตอนนี้ผมมีเวลาแค่ไม่เยอะนะใน EP นี้ โอเคได้เรือแล้ว ไปพายเรือสำรวจกันก่อนนะทุกคน และหลังจากนั้นนะผมคิดว่าจะออกไปตกปลา มันจะทะลุได้หรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวนะทุกคน เฮ้ย มันมีช่องแค่นิดเดียวเนี่ยนะ งั้นเราก็อาสาทำช่องใหม่ให้มันเลยละกัน จะได้เดินเรือสะดวกสะดวกหน่อย ไปสำรวจกันทุกคน มันออกมาที่ไหนเนี่ยทุกคน อยู่ไหนเนี่ย แต่เจอน้องวัว ผมคิดอะไรสนุกสนุกออกแล้วสิ ขึ้นไปเลยน้องวัว จะพาน้องวัวไปหาคู่ของมันไงทุกคน ทุกคนจำได้ไหมว่าในฟาร์มของเรามีวัวแค่ตัวเดียว กะว่ามาสำรวจพื้นที่เล่นๆ เจอน้องวัวก็อย่าให้เสียเที่ยวละกัน โอเค ถึงแล้ว นี่ไง ขึ้นไปน้องวัว ขึ้นไป ขึ้นไป ไปอยู่ในฟาร์มหรรษาของเรากันนะทุก นี่ตามมา เห็นข้าวไหมตามมา ตามมา เอ้น้องวัวตามมาแล้ว พวกแกะหน้าโง่เนี่ยมันหิวโซจริงๆเลย เดี๋ยวรอข้าวสักหน่อย นี่ไง ฟาร์มข้าวไปให้พวกมันกินกันดีกว่า จะได้ผลิตลูกมันเยอะๆ นี่ไง ปลูกข้าวกันต่อ ผมคิดว่าจะต้องขยายฟาร์มแล้วล่ะ หลังจากนี้อ่ะ แต่ตอนนี้อ่ะ มาให้ข้าวพวกมันก่อน นี่ไง นี่ไง เอาไปเลย เอาไปเลย พวกแกะน้อยเอาไปเลย และผลิตลูกออกมาเยอะๆนะ เพราะผมจะได้ตัดขนแกะพวกเจ้า ไหนใครยังไม่ได้กินอีก น่าจะได้กินกันหมดแล้วนะ โอเค ต่อไปทำอะไรดีทุกคน ใช่สิ ผมนึกออกแล้วเมื่อกี้ผมพูดว่าผมจะไปตกปลานะ นี่ไง คันเบ็ดได้แล้ว ขอลองตีเหยื่อหน้าบ้านก่อนนะทุกคนว่ามันจะได้ไหม แต่เอ้ย ตีไปตีมาเนี่ย มันมืดแล้วนะทุกคน แต่ผมก็ชอบวิวตอนกลางคืนเหมือนกันนะ ทุกคนเมื่อคืนผมตกด้านหน้าเนี่ยยันเช้าเลยทุกคนเอ้ยและวันนี้ผมคิดว่าจะออกมาตกด้านนอกอีกสักหน่อยนะทุกคนเมื่อคืนได้ปลาอยู่พอสมควรเลยก็เหมือนคอนเซปต์ของผมนะครับ100วัน EP นี้จะเป็นแบบชิลๆตามสไตล์ผู้เล่นใหม่อ่ะทุกคนแต่ถ้าหากทุกคนอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะผมจะพยายามทำให้ได้ทุกคนเลยนะทุกคน นี่ไงปลาไปสูงๆแบบนี้จะปลาได้ไกลสักหน่อย โอเค กลับมาที่บ้านของเราแล้วกันนั่งมันเมื่อยแล้วอ่ะขอยืนตกปลาก่อนนะทุกคนนั่นไงทุกคนทุกคนเห็นฟองน้ำหรือเปล่าเมื่อกี้อ่ะที่สีน้ำเงินอ่ะปลามันกำลังจะมากินเบ็ดนะทุกคน โอเคลืมไปทุกคนผมตกได้ปลาปักเป้าด้วยทุกคนไม่รู้ว่าต้องเอาไปทำอะไรอ่ะทุกคนแต่ได้ปลามาก็เยอะเลยนะเอาไปเผากินเนี่ยอิ่ม ผมคิดว่าจะเข้ามาตัดขนแกะในฟาร์มแกะก่อนนะทุกคนน่าจะได้เยอะแล้วอ่ะนี่ไงน้องวัวนี่ไงขนแกะโอเคเลยผลิตออกมาแบบนี้อ่ะดีแล้วผมอาจจะมีกำลังใจในการให้อาหารพวกคุณด้วยเจ้าแกะน้อย ทำอะไรต่อดีทุกคนนี่ไงมาให้อาหารดีกว่าให้พวกมันช่วยเพิ่มประชากรในฟาร์มของเรากันนะทุกคน ข้าวก็หมดแล้วอ่ะเอ้ย นี่ก็วันที่50แล้วเหรอทุกคนวันนี้ก็ชิลๆแล้วกันยืนตกปลาหน้าบ้านกัน เอาปลาของเราไปเผาแล้วกลับมายืนดูน้องแกะ